เหมือนเล่นเกมจับผิด ดูไม่ออกเลยว่าติดแล้ว เนียนกิ๊บเลย การที่เรามีอ c เซสซอรี่ที่มีมูลค่าสูงเนี่ย ไปกระแทกเนี่ยแล้วมันเป็นรอยเนี่ย แล้วถ้าเราติดไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยนะ ราคาเนี่ย แผลละแสนนะครับ แผลละแสนนะครับ สวัสดีครับ เอ่อ ผมก๊อกนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเรือนที่ห้าแล้วครับ ที่มาติดตั้งฟิล์มนาฬิกาที่นี่ รู้จักฟิล์มนาฬิกาได้ยังไงเหรอ ก็ผม search นะก่อน ผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่ซื้อขายนาฬิกา และในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมี แนะนำปากต่อปากนะครับว่าที่เนี่ยติดดี ก็เลยเข้ามาลองติดดูครับ
อ่าติดมากี่เดือนแล้วครับ
ติดมากี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วครับ
อ๋อ ติดมากี่เรือนแล้ว เรือนนี้เป็นเรือนที่ห้านะครับ เรือนแรกเนี่ยติดให้แฟนนะครับ เรือนที่สองก็ของตัวเอง แล้วก็เรือนที่สาม สี่ห้า นี่เรือนที่ห้าล่าสุด วันนี้เอา ap นะครับ เป็น ap Panda เข้ามาติด เพราะเขาบอกว่า ap เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ติดยากที่สุด ถ้าเราติดไม่ดีเนี่ย มันจะดูดูออก แต่เท่าที่ดูมานี่ผมผมลองขยายกับกล้องมือถือดูแล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้โห เหมือนเล่นเกมจับผิด ดูไม่ออกเลยว่าติดแล้ว เนียนกิ๊บเลย ฝีมือดีครับที่นี่
ทำไมถึงตัดสินใจมาติดฟิล์มที่นี่ครับ
ก็หนึ่งเลยนะ ผมคิดว่า การที่เรามีอ c เซสซอรี่ที่มีมูลค่าสูงเนี่ย เราก็ควรที่จะหาสถานที่ที่ไว้ใจได้นะครับ ที่เขาบริการดี แล้วก็คิดว่าจะปกป้องทรัพย์สินเราได้ เพราะเพราะนาฬิกาพวกเนี้ยมันเรือนหนึ่งเนี่ยมันเจ็ดแปดหลักอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราไปเดินชนหรือว่าไปไปกระแทกเนี่ยแล้วมันเป็นรอยเนี่ย แล้วถ้าเราติดไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยนะ ราคาเนี่ยแผลละแสนนะครับ ก็ติดที่เนี่ย รู้สึกว่ามันชัวร์แล้วก็เลยติดละมาเรือนที่ห้าแล้ว
ประทับใจอะไรที่สุดในฟิล์มนาฬิกาครับ
เคลมการเคลมที่นี่เคลมไม่เหมือนที่อื่น ที่เนี่ยเป็นแผลนิดนึงเขาก็เคลมให้นะครับ แล้วก็เรื่องบริการนะรวดเร็วว่องไว จองคิวแล้วก็ walk in เข้ามาได้เลยครับ
เคยมีประสบการณ์ที่นาฬิกาเป็นรอยไหมครับ
เคย ผมเคยไปเมาที่ทองหล่อนะ ช่วงนั้นผมใส่ซับมารีน ไม่ได้ติดฟิล์มเลย เมา เอาหน้าเอาเนี้ยล้มฟาดลงไปเลย โอ้โห เรือนนั้นอะแหกหมดเลย
แล้วเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห ขอบแผลแบบเป็นรอยเยอะมาก แต่ว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีติดฟิล์ม สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วมันยังไม่มี มันยังไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้เข้ามา แต่ตอนนี้เรามีแล้ว เรามีประสบการณ์เรารู้แล้วไงว่า ถ้าเราเมาอีกครั้งหน้าเนี่ย ฟิล์มนาฬิกาเนี่ยจะปกป้องนาฬิกาเรา
ไม่ใช่เรื่องกินเหล้า แล้วนาฬิกาเป็นรอยเนี่ยราคาตกจริงไหมครับ
แผลละแสนผมบอกเลย แผลละแสนนะ
อย่างนาฬิกาที่ขัดมาเนี่ยซ่อมมาเนี่ย เรามีวิธีดูไหมครับในฐานะที่คุณก๊อฟอยู่ในวงการ พระเครื่องครับ
ดูแวบเดียวก็รู้แล้วอย่างเมื่อกี้ผมกำลังจะไปซื้อพอหนึ่งแม่หนึ่งเรือนหนึ่งผมก็เปิดไปดูที่ทำไมมัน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 ขัดมาแล้วมันดูมันดูออก แค่มองมาเทียบกันดูรู้ว่าเมื่อกี้ขอบมันขอบมันแบบ ขอบมันเขาเรียกว่ามัน มันปื้นๆไปนิดนึงอ่ะเราก็ไม่ซื้อแล้ว
แต่ว่านาฬิกา
ซื้อมาขายก็ไม่ได้ไม่ได้ราคาด้วยเราเราเน้นซื้อซื้อซื้อขายด้วย
แปลว่านาฬิกาที่มีรอยคือปัจจัยในการตัดสินใจซื้อนาฬิกาถูกต้องไหมครับ
ถูกหนึ่งมีรอยสองขัดมาสามสายแบบ เขารักษาไม่ดีพวกนี้ผมไม่ซื้อเลย เออเน้นเนี่ยอันเนี้ยคือดี คิดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าวโอเคคุณก๊อฟทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับทำเกี่ยวกับอ่าเป็นโรงงานรับผลิตวัตถุมงคลครับ
อ๋ออยากให้ฝากธุรกิจคุณก๊อฟเผื่อเพื่อนๆเข้าไปดูแล้วก็ติดต่อกลับเข้าไปครับ
ครับผมก็ใครนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสามารถกดติดตามได้ที่ช่องพุทธสำเร็จ Channel ครับ โรงงานเราเนี่ยเป็นโรงงานที่ทำวัตถุมงคลนะครับบริการเกี่ยวกับวัตถุมงคล ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อพระบูชานะครับเรียกว่าบริการครบเครื่องเรื่องวัตถุมงคลนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเดี๋ยวคุณเอกครับก็จะให้เบอร์มาด้านล่างครับ
ครับแล้วรับซื้อพระไหมครับ
โห รับครับแต่ว่าผมรับเฉพาะหลวงปู่ทวดนะเพราะว่าต้องบอกว่าพระในประเทศไทยเนี่ยเรามีทั้งหมดหลายรุ่นหลายวัดผมเนี่ยไม่ได้ชำนาญทุกวัดนะครับรับเฉพาะหลวงปู่ทวดนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้ที่ แอท ที โอ เจ็ดแปดเก้าห้า ครับ ชื่อรายการแบบมีรับเช่าครับก็ส่งรูปเข้ามาก่อนนะครับเพื่อประเมินราคาแล้วก็ผมเนี่ยจะตีราคาให้นะครับถ้าถูกใจนัดคุยแล้วก็จ่ายสดครับรับซื้อตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ